สวยงามมากค่ะ หลบแสงพระอาทิตย์นิดนึง เพราะช่วงที่คุณย่าขึ้นมาจะมีแดดแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก กลุ่มลูกๆหลานๆเขาขึ้นไปถึงก่อนแล้ว นั่งพักเหนื่อย อยู่ตรงนู้นคือกลุ่มลูกหลานของคุณย่า <laughs> แต่คุณย่ายังเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ สวยงาม สวยงามมากค่ะ มีตังสู้สู้ สู้ <laughs> โอ้สู้สู้สู้แต่สู้เสียงเหนื่อย มาถึงแล้ว เดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศข้างล่าง ดูวิวบรรยากาศข้างล่างกันค่ะ <laughs> มีตังเหนื่อย มีตังชู่ชู่ โอเค